เรื่องนางร้ายคนนี้ขอหนีกลับบ้านได้ไหมตอนที่สิบห้า จบคาบแค่ด้านนี้ ขอบคุณมาก แอส แอสติน แอสติน เป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อ ยูอีเดนนี่เองอะ ฉันเนี่ยเอาแต่นึกถึงรีเซนโดยที่ไม่รู้ตัว เปล่าหรอกนะ หมดคาบแล้วไปกินข้าวกลางวันกันมา อ้าวหมดคาบแล้วเหรอ ขอโทษนะ ยูรีเดน ฉันยังมีวิจัยที่ต้องไปทำต่อนะ อ๋อ งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันเอาข้าวกลางวันไปให้เธอมาไหม จริงเหรอ ขอบใจนะ เออ แอสติน เออ อยู่ๆจมูกมันก็ แอสติน นี่เธอกำเดาไหลเหรอ ฮะ อะไรอะ เฮ้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปหน่อยเถอะ รู้ไหมว่า ว่าการที่เธอยุ่งแบบนี้มันแย่มากเลยอะ มรดกของอาฮานัสเป็นของเธอทั้งหมด ถ้าหากเป็นฉันคงเที่ยวเล่นไปตลอดชีวิตแล้ว ก็ในอาฮานัสนะไม่ใช่ฉันคนเดียวจะให้พักได้ยังไงอะ ต่อให้เธอจะเที่ยวเล่นไปวันๆก็ไม่มีใครว่าหรอกนะ เว้นแต่ว่าลอร์ดอาซิอัสจอมจู้จี้จุกจิกเอาไว้คนหนึ่ง ในหอเวทนอกจากฝึกฝนลูกศิษย์ก็มักจะคัดแต่หัวกะทิแล้ว ยังมีหลักสูตรวิชาบรรยายร่วมด้วย แม้จะได้ชื่อว่าเป็นเพียงเพื่อรักษาระดับการศึกษาและคุณภาพขั้นต่ำของนักเวท แต่ในคาบบรรยายเปิดแบบนี้ไม่ค่อยจะได้อะไรจากการสอนแบบปิดที่ทำกันมาภายในสำนักศึกษาเลย งานที่ลอร์ดสั่งในคาบเรียนรวมแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรด้วยซ้ำ ฉันบรรลุสำเร็จทั้งหมดที่ควรจะได้ภายในหนึ่งเดือน ความรู้ที่แทรกซึมเข้าไปในหัวสมองก็เริ่มจะพอเข้าใจได้ ฉันคงจะมีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์อย่างที่ไฮวินพูดจริงๆ เริ่มอยากที่จะเรียนเวทชั้นสูงบ้างแล้ว ถึงจะไม่มีประโยชน์สำหรับตอนนี้ เพราะเรื่องมานาของโอเวอร์ลอร์ด แต่ฉันเองก็สนุกกับการเรียนมากเช่นกัน ดาวรุ่งในหอคอยอื่นๆ ก็คงจะอยู่ในสถานการณ์คล้ายกับฉันนี่แหละ อ่างั้นอย่าโหมเกินไปนะ ไปละ บาย อืม เข้าใจแล้ว แต่ฉันยุ่งที่สุดในบรรดาพวกเขา เพราะว่าฉันยังมีที่ที่ต้องกลับไป เดือนพริมโรส วันที่นกกาจิบร้อง จบ ทำวิจัยสำเร็จสักทีอะ นี่เย็นแล้วผ่านไปนานเท่าไหร่กันนะ ยังหาวิธีในการทะลุมิติไม่เจอเลย แต่ก็ก้าวหน้าไปได้เยอะ เพราะหนังสือที่ได้มาจากสมาคมการค้านี้ เวทพื้นที่มีหลักการง่ายๆ เป็นการหาพิกัดปลายทางและจ่ายค่าตอบแทนที่เหมาะสม ฉันไม่มีปัญหากับสูตรเวทหรือวงเวทในทางทฤษฎีหรอก แต่ทว่าปัญหาที่ว่าไม่สามารถหาพิกัดได้ เพราะว่าฉันเองก็ไม่มีความทรงจำที่เกี่ยวกับบ้านเกิดเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราหาเวทมนต์ที่ช่วยในการฟื้นความทรงจำล่ะ ถ้าหากว่ารวบรวมความทรงจำที่ถูกทำลายไปจากอาการหลังปลุกพลังเป็นนักเวทแล้วก็ แต่เวทมนต์ในการสร้างความทรงจำก็เป็นหนึ่งในข้อห้ามที่เก่าแก่ของหอเวทเช่นเดียวกัน ถ้าไปละเมิดกฎแล้วก็จะต้องถูกไล่ออกหรือถูกฆ่าตายแน่ เอาเถอะ นี่ไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ได้ง่ายๆ กินข้าวรองท้องกันก่อน อะไรอะ เย็นหมดแล้วเหรอ แต่ก็รสชาติก็ยังดี ถ้าตัวฉันเมื่อเดือนก่อนเห็นเข้า คงจะตะลึงกับมารยาทบนโต๊ะอาหาร แต่ว่าฉันเองก็ปรับตัวเข้ากับหอเวทได้แล้ว ฮ่า อิ่มอะ งั้นไปเดินย่อยสักหน่อยดีกว่า เอ๊ะ จดหมายจากใครอะ ลิเลียก็น่าจะรู้ว่าฉันอยู่หอพักไหน แต่กลับไม่ส่งจดหมายมาสักฉบับ คงจะเสียใจแหละ หรือว่าเคารพในการตัดสินใจของฉันเลยไม่ตามหางั้นเหรอ ไม่สิ ฉันเป็นคนบอกเอาไว้เองว่าไม่ต้องตามหา เพราะงั้นอย่าเศร้าไปเลย เอ่อ นี่มันตระกูลเซมัวเหรอ ควรจะเลิกส่งมาได้แล้วนะ ตีกลับให้หน่อยค่ะ เอ๊ะ ครับ คุณคือเลดี้แอสตินเซมัวเหรอ ที่เป็นผู้ถูกรับก็ถูกต้องแล้วนี่ครับ เหล่านักเวทไม่น่าจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับภายนอก แต่เขาก็ดันรู้ อย่าเรียกฉันแบบนั้น ฉันคือแอสตินแห่งอาฮานัสนะ อ๋อ อย่าทำให้อารมณ์เสียไปเลย อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะ ผมแค่ประหลาดใจเพราะไม่เคยเห็นคนที่เป็นขุนนางน่ะ ไม่เป็นไรค่ะ จริงสิแอสติน คุณจะปฏิเสธในการเข้าหอพักเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ จากคนนั้นเหรอ ใช่ครับ อะไรกัน ทำไมลีเซียนยังไม่ลืมฉันสักทีล่ะ ช่วยปฏิเสธไปทีนะคะ เหนื่อยอะ เป็นเพราะว่าจดหมายเมื่อกี้หรือเปล่า ทำให้นึกถึงเรื่องในตอนนั้นขึ้นมาเลย ตอนที่ฉันเข้ามาอยู่ในหอเวทได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ การอาบน้ำเองโดยที่ไม่มีคนรับใช้ก็ยากอยู่ การใช้เวทมนต์ทำให้ผมแห้งเองก็ยากเหมือนกัน มาทำวิจัยแล้วก็ตั้งใจให้มากกว่านี้กัน แอสติน คุณอยู่ในหอห้องวิจัยอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ เวทกระแสจิตไฮวินเหรอ อ่าคะว่าไงคะ อยู่ตรงนั้นตลอดเลยงั้นสินะ พอดีมีแขกมาขอเข้าพบนะ ขอเข้าพบฉันกันเหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลย ใครอะ หอเวทเป็นสถานที่ปิด และการเยี่ยมเยียนจากบุคคลภายนอก โดยคัดกรองอย่างละเอียดโดยที่ประชุมเบื้องบน ถ้าหากผ่านขั้นตอนเหล่านั้นมาได้ ต้องเป็นคนใหญ่คนโตอย่างน่าดู ไม่มีทางที่จะเป็นลิเลียที่ถูกขังอยู่ในวังหรอกนะ คนที่จะมาหาฉันได้น่ะก็คือ อาเดรน เรื่องนางร้ายคนนี้ขอหนีกลับบ้านได้ไหมตอนที่สิบหก แอสติน คลอทำไมนายถึงโผล่มาล่ะ ท่านพี่กำลังยุ่ง เพราะต้องจัดการเรื่องที่เธอหนีออกจากบ้าน รู้ไว้ซะด้วยนะ ที่โชคดีแล้วที่เป็นฉันที่มา รู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะเป็นเพราะว่าลีเซียน คนขี่ม้าที่เป็นคนส่งเธอ เป็นคนสารภาพ ฮอเวทงั้นเหรอ ใจกล้าไม่เบาเลยนะ อ่า ลีเซียนไม่ได้บอกสินะ แล้วมีธุระอะไร ธุระเหรอ หนีออกจากบ้านมา ยังไม่น่ามาถามอะไรแบบนี้อีกเหรอ คิดว่าฉันแค่หนีออกจากบ้านเหรอ ฉันตั้งใจหนีไปต่างหากเหรอ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าโคลนั้นพูดอะไรกับเธอ แต่ช่วยลืมๆไปหน่อยเถอะ ว่าที่นายกก็ไม่ได้เพิ่งจะทำร้าย หรือใจร้ายเธอสักหน่อยขนาดนั้น หรือว่าเธอจะโดนใครหลอกมาอีกล่ะ จ่ายค่าตอบแทนเป็นอะไรไปถึงได้เข้ามาพึ่งพาที่หอเวทได้ล่ะ ฉันอ่านความคิดที่ซ่อนอยู่จากน้ำเสียงที่อ่อนโยนนี้ได้ง่ายมาก ครึ่งหนึ่งคือการดูถูก อีกครึ่งคือเป็นความรำคาญ ท่านพ่อบอกว่าถ้าหากว่ากลับไปตอนนี้ปัญหาจะไม่หนักนะ ตอนนี้เคยเอาไม้เขี่ยไฟมาเผาผมฉันก็ใช้น้ำเสียงนี้เหมือนกัน พูดอะไรของนาย ไม่มีใครมาโน้มน้าวฉันได้ทั้งนั้น และก็ไม่มีค่าตอบแทนหรอก หอเวทนี้ มันทำให้ฉันเห็นถึงพรสวรรค์ของตัวเอง ฉันถึงได้เข้ามา อะไร นี่เธอจะบอกว่าตัวเองเป็นนักเวทเหรอ ใช่ งั้นก็ง่ายหน่อย ฉันจะบอกมาสเตอร์อาร์เมอร์ว่าเราไม่เห็นด้วยกับการที่เธอหนีออกจากบ้าน นี่คิดว่าหอเวทจะทำอะไรข้ามหัวฉันได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ นี่เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอเอสติน ฉันเข้ามาในฐานะตัวแทนของหัวหน้าตระกูล ความคิดของเธอที่ตระกูลไม่ได้ยอมรับ ก็ไม่มีความหมายเลย อย่ามาตลกเลย ฉันลงชื่อเป็นนักเวทในหอเวทนี้ไปแล้ว งั้นก็ลองถามเจ้าแห่งหอเวทดูไหม หรือไม่ เธอก็พูดไปซะว่าจะกลับไปอยู่ที่ยังคฤหาสน์ดยุค <sighs> พอเถอะครับ ท่านอาเรน ฮะ มาสเตอร์อาร์เมอร์ เออ มานาเกือบประทุออกมาแล้ว อ๋อ มาสเตอร์อาร์เมอร์นี่เองครับ จากที่เจอกันล่าสุดนะ ท่านก็ดูสดใสขึ้นนะครับ งั้นเหรอ เออ ผมเองก็มีเรื่องอยากจะพูดกับท่านพอดี ผมขอพาแอสตินกลับไปยังคฤหาสน์ดยุคได้ไหม เธอเองก็ยังติดหนี้อยู่ แต่ว่า แต่ว่า นี่ท่านมาที่หอเวทนี้มาทำอะไรล่ะ อ๋อ ครับ ก็อย่างที่บอก ผมจะพาแอสตินกลับไป ผมขอถามอีกครั้ง เพราะดูเหมือนว่าท่านจะยังไม่เข้าใจ ท่านมาทำที่อะไรหอเวทนี้ เออ เขาถึงได้บอกว่าพวกนักเวทนี่เป็นคนแปลกๆงั้นสินะ หืม ยังไม่ไปอีกเหรอ นี่ท่านกล้าทำเช่นนี้กับคนตระกูลเซมัวได้ยังไง หอเวทไม่ใช่สนามเด็กเล่นของคุณชาย ผมไม่จำเป็นที่ต้องต้อนรับผู้ที่ไม่ทำตัวดีต่อเหล่านักเวทหรอกนะครับ เฮ้ย แอสติน ตะเกียฉันผิดเองแหละ เออ ฉันยกโทษให้ ถ้าอย่างนั้นก็มานั่งคุยกันดีๆเถอะครับ เอาแล้วฉันควรจะนั่งตรงไหนอะ ไม่มีพี่เลี้ยงคอยบอกอะ แอสตินมานั่งข้างๆผมนะ เออ ขอบคุณค่ะ กลิ่นชาอ่อนๆ กับกลิ่นดอกแมกโนเลียที่ให้ความรู้สึกสูงส่งและสง่างาม และเป็นกลิ่นของผลไม้เปรี้ยวๆที่ฉันไม่รู้จัก นี่คือกลิ่นมานาของไฮวินนี่ หอง ตื่นตากับเวทมนต์เนี้ยสินะ <laughs> แอบมองใหญ่เลยตลกมาก แต่เดี๋ยวก่อนสิ ฉันคิดกับอาเรนแบบนั้นได้ด้วยเหรอ ไม่ได้คิดว่าเขาอยู่ในจุดสูงสุด หรือรู้สึกอึดอัด หรือรู้สึกว่าอะไรยาก แค่เหมือนกลายเป็นว่าเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ดีกันไปซะแล้วเฉยๆ ตระกูลเซมัวต้องการแอสตินนะครับ แอสตินเป็นนักเวท ท่านจะขอให้เราส่งตัวนักเวทที่เข้ามาอยู่ในการดูแลของหอเวทกลับไปงั้นเหรอ ตระกูลเซมัวกำลังเป็นห่วงเลดี้ตระกูลริยูที่หนีออกมาจากบ้าน เธอทนใช้ชีวิตอยู่ในหอเวทโดยที่ไม่มีสาวใช้ไม่ได้หรอกนะ แอสตินเป็นผู้บรรลุนิติภาวะที่ผ่านงานสถาปนาจักรวรรดิมาแล้วสิบเก้าครั้ง เราคงต้องถามความเห็นของเจ้าตัว แอสติน คุณคิดว่ายังไงบ้างครับ ไม่ค่ะ ฉันไม่อยากจะกลับไป <laughs>